ถ้าจะกิน องุ่นไม่อร่อยกินที่ไหน
ก็เพชรบูรณ์
อย่าไปว่าเขา
ใครนะ
ผมพูด
ผมไม่กินข้าว
ผมพูด
ผมเล่นดนตรีแต่ก่อน
ผมพูด
ผม
ไม่มีใครกล้าพูดไง
ไม่มั่นใจ
เอามากินกูกินไป
ผมไม่กินข้าว
กินเนี่ยมันอะไรวะเนี่ย
ตามตลาด ขับรถมาครับเข้าใจผิดก็เลยไปลงสะพานควาย
เยอะเลยหัวเราะเสียงดังเลยตอน
ครับ
องุ่นเมืองไทยเยอะแยะไปลูกเขียวๆเนี่ย
เขาเรียกอะไรอ่ะ
องุ่นไทย
ครับ
อะไรกันบนเครื่องบิน
โทรศัพท์
อะไรนะ
โทรศัพท์ 3310S
อะไรวะ
โทรศัพท์
เดี๋ยวนะ แอร์
ฮะ
แอร์
ใครครับ
ก็แอร์เนี่ยเขาเป็นนายกไง
มีอาชีพ
เป็นนายกไง
ครับเรียก
นายกไง
ผมงง
ไปว่าเขา
ครับผม
แต่ก่อนเขาสวยไม่ใช่เหรอ
หน้าตา
เนี่ย
คนนี้ฮะ
เหมือนภรรยาเราอะ
ใครครับ
นะแต่ก่อนสวยวันนี้ก็ยังสวยอยู่
ครับ
ผมพูดถึงของท่านทุกคน
ขอบคุณครับ ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวจะ เล่นดนตรีกล่อม
อ๋อตามใจเขาน่ะ
ไก่ไก่
กะไปเลยกะ
ไก่ไก่ไก่
อ๋อกะ
ไก่
เธอไม่คิดจะมีฝ้าเหรอ
โอ้นี่อยู่ในสมองเลย
เหรอ
ผมขออะไรอย่างได้ไหม
อ่ะดิ
เล่นเองไหม
ก็เคยคิดนะแต่ยังไม่พร้อม
เล่นได้ไก่ไก่
กะกะ
เอายาวเอายาวกว่านี้ไหมเมื่อกี้บอกนิดหน่อยเอา
ตามใจ
ไก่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 
กะกะ
ไก่กอไก่กอไก่อยู่ในเรา ขวดของเรา ก็ควายเข้านา
ทำตามใจเขาน่ะ
ใช่สิคุณครับ ละคังทางขวางองูใจกล้ามอมาขี่ดี โอ้โห คอละคังข้างฟ้างองูเลื่อยมา งูเลื่อยมาปอปลาใช้ดีหอนกคู่ตีดังละคังข้างฟ้า
โอ้โหหลวงพ่อจะไปได้ที่บ้างเหรอ
เอารู้ด้วย
ก็ต้องรู้ทุกเรื่องไงมันก็เครียดกว่าจะ ขุดออกมาจาก ส่วนในสมองออกมา กดดันใครเรียกมาเข้าใจเรียกมาทำใจเรียกมากดดันเขาทำไมเรียกเขามาทำอะไรเขาล่ะ
มันจะไปโง่อะไรวะมึงก็สั่งให้มันรู้เรื่องดิชิบหาย
ขนาดอำนาจอย่างนี้มันยังท้าทายแบบนี้
มึงจะแดกไหมข้าวซอยน่ะตกลง
ไม่รู้ก็แล้วแต่
นะ เหมือนมึงเหวออะ
ผ่อนผันมาให้ตลอดแล้วไม่ต้องมาตอบไม่ต้องมาถามแบบนี้
มึงจะแดกข้าวซอยไหมกูถามจริงมึงจะแดกไหมข้าวซอยน่ะ
ก็สั่งไปที่ผมสั่งนี่คือนโยบายไงแล้วไอ้บ้า
มึงบอกแค่นี้กูก็จบแล้ว
ผมสั่งนี่นโยบายหมดไอ้ที่เขาทำทุกวันนี่ผมสั่ง
มึงสั่งมั่วมึงแล้วตังค์อ่ะตังค์มึงก็ไม่ให้กูมา
ไม่รู้ก็แล้วแต่
ถ้าเข้าซอย45ไม่เข้าซอย47
เข้าใจยัง ทำไมล่ะจะไปเชิญที่ไหนจะเชิญที่ร้านค้าหรือไงพูดยังไม่เข้าใจเขาทำงานกันยังไง
เดี๋ยวก็ทุ่มเลยเวที
เนี่ยเวลาหิวมึงต้องมีสติดิ
ผมถามกลับไปว่าได้แค่ไหนล่ะ
โอเลี้ยงแก้วหนึ่ง
แล้วยังไง
ถ้าเขาลดราคามาเหลือ43กูโอเค ขึ้นมา47ก็ให้เขา45ก็จบโอเลี้ยงแก้วหนึ่งใส่ถุงมาด้วย นะ เหมือนมึงเหวออะ
ทำไมอ่อนมาก็บอกโอ้ยไม่ได้เรื่อง พอเข้มขึ้นก็โมโหเอาแต่ มันจะให้เป็นยังไงวะ
มึงจะแดกไหมข้าวซอยน่ะตกลง
ไม่เอา ไม่เอา
พ่อค้าก็แดกค้างคาว
ค้างคืนเนี่ยเปลืองข้าวด้วยนะ เฮ้ยเข้าใจกันทันทีมันจะหาเรื่องอยู่นั่นแหละ
เนี่ยเวลาหิวมึงต้องมีสติดิ
ไม่ได้โมโหเลย อารมณ์ดีทำไม
เดี๋ยวก็ทุ่มเลยเวที พอแล้ว
ถ้าจะกิน องุ่นไม่อร่อยกินที่ไหน
ก็เพชรบูรณ์
อย่าไปว่าเขา
ใครนะฮะ
ผมพูด
ผมไปกินข้าว ผมเล่นดนตรีแต่ก่อน ผม
ไม่มีใครกล้าพูดไง
ไม่มั่นใจฮะ
เอามากินกูกินไป
ผมไปกินข้าว
กินเนี่ย มันอะไรอยู่เนี่ย
ตามตลาด ขับรถมาครับเข้าใจผิดก็เลยไปลงสะพานควาย
เยอะเลยหัวเราะเสียงดังเลยพอสท
ครับ
องุ่นเมืองไทยเยอะแยะไปลูกเขียวๆแหละ
เขาเรียกอะไรอ่ะ
องุ่นไทย
ครับ
อะไรกันบนเครื่องบิน
โทรศัพท์
อะไรนะ
3310S
อะไรวะ
โทรศัพท์
เดี๋ยวละ แอร์
ฮะ ใครครับ
ก็แอร์เนี่ยเขาเป็นนายกไง
มีอาชีพ
เป็นนายกไง
ครับเรียก
เป็นนายกไง
เขางง
จะไปว่าเขา
ครับผม
แต่ก่อนเขาสวยไม่ใช่เหรอ
หน้าตา
เนี่ย
คนนี้ฮะ
เหมือนภรรยาเราอะ
ใครครับ
นะแต่ก่อนสวยวันนี้ก็ยังสวยอยู่
ครับ
ผมพูดถึงของท่านทุกคน
ขอบคุณครับ สวัสดีครับจะบอกอะไรให้ฟัง
เรื่องอะไร
เฟซดาวขำมิน ทำเฟซปลอม เฟซไม่จริงอ่ะเฟซดาว เฟซปลอมเนี่ยอย่าไปทำนะ
ทำให้ไปแล้ว
ทำทำไม
โอ้ย
บาปกรรมด้วย
ใช้งบประมาณที่ทำอยู่แล้วเดิมที่ไม่เคยมีใครทำเนี่ยมาทำให้ไปแล้ว
ทำทำไมคือบอกหลายรอบอะให้เลิกทำไม่รู้จะพูดยังไงเข้าใจนะ
ไม่ได้ไม่ได้อย่าเรียกร้องกันมากนักเลยนะทำให้ไปแล้ว เอาละก็เดี๋ยวคุยท่านรู้หรือยังว่าเราทำงานทั้ง
ว่า
เร่งด่วนระยะกลาง
ฮะ
ระยะยาวรู้หรือยัง
บางคนไม่รู้ทำให้คนสับสน
ด่วนคืออะไร
ไม่บอก
ด่วนคืออะไร
คุยไม่รู้เรื่อง ไม่รู้จะพูดยังไง
ต่อมา
คือบอกหลายรอบอะให้เลิกทำ
ทำให้ไปแล้ว
ทำให้คนสับสน
ไอเดียจะเอา
ก็จะบอกว่าเฟซปลอมเยอะมาก
มีเท่าไหร่
มี2อันดีกว่า2อัน
2,750,000
มี2อัน
2,350,000
มี2อันดีกว่า
จะเอาเยอะ
2อันดีกว่า2อันอันนี้อันนึงแล้วก็
อะไรก็ไม่ได้
มีดาวขำมินอันหนึ่ง
โอ้ย
เข้าใจใช่ป่ะผมงงแล้วเนี่ยผมงงแล้วเนี่ยผมงงแล้วเนี่ย ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาที่ รายการกิ๊กดู
ถ้าต้องการอะไรบอกผมมา
เมื่อไหร่ปากกิ๊กกับพี่ดุก
ฮะ
ปากกิ๊กกับพี่ดู
ใครล่ะ
พี่ดูจะเรียก
ก็ออกมาพูดก็เรียกหมดอะ
ครับผม
เรียกเขามาทำอะไรเขาล่ะ
มาดูข่าวความ
ฮะ
ข่าวความคืบหน้ารายการกิ๊กดู
ทำไม
เมื่อไหร่จะได้มารายการกิ๊กดูผมมารอนานแล้วนะ
สั่งไปแล้วทั้งหมดมันสั่งไปแล้ว
ผมมารอนานแล้วนะนานนานฟังเสียงนานนาน
ทำไม
นานนาน
กี่วันกี่เดือนกี่ปี
รอ
กี่วันกี่เดือนกี่ปี
รอสักพัก
เอ้าพูดอะไร
จนพักผ่อนแล้ว
มีอะไร
เมื่อไหร่ปากกิ๊กกับพี่ดุกจะเรียก
ฮะ
เมื่อไหร่ปากกิ๊กกับพี่ดูจะเรียก
ไม่รู้ไม่รู้ก็แล้วแต่
ผมมารอนานแล้วนะ
เรียกมาแล้ว
ผมมารอนานแล้วนะ
ไม่รู้เรียกมาแล้ว
นานนาน
เฮ้ยเข้าใจกันทันที
รอ ครับผม
มันจะให้เป็นยังไงเรื่องอะไรมา
รอ เผื่อจะได้เสียบบ้าง
อยากเหรอ
ครับผม ถ้าเผื่อใครท้องทรงท้องเสียบ้าง รอเสียบอยู่
แล้วทำไมไม่ทำ
ดีมากครับ
มีอะไร
ใครอย่าพลาดนะผมเสียบ แน่นอนครับ
เออ
สวัสดีมาก 310S โทรศัพท์
แอร์
ฮะ
แอร์
ใครครับ
ก็แอร์เนี่ยเขาเป็นนายกไง
มีอาชีพ
เป็นนายกไง
ครับเรียก
นายกไง
ผมงง
ไปว่าเขา
ครับผม
แต่ก่อนเขาสวยไม่ใช่เหรอ
หน้าตา
เนี่ย
คนนี้ฮะ
เหมือนภรรยาเราอะ
ใครครับ
นะแต่ก่อนสวยวันนี้ก็ยังสวยอยู่
ครับ
ผมพูดถึงของท่านทุกคน
ขอบคุณครับ